สวัสดีค่ะหวานหมูบายหมูหวานวันนี้นะคะหมูหวานมาอยู่ที่บ้านเรือนไทยค่ะโอ้โห ไม้สักทั้งหลังเลยสวยงามอระอร่ามแสนหรูนะคะส่วนจะเป็นบ้านของใครนะคะแล้วเขาจะทำเมนูอะไรให้หมูหวานชิมเนี่ยเดี๋ยวหมูหวานว่าเข้าไปดูข้างในกันไปเลยดีกว่านะคะแต่อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราไปชิมอาหารอร่อยๆในช่วงหมูหวานชวนชิมดีกว่านะแล้วค่อยกลับไปคุยกับคนในบ้าน ค่ะ ช่วงหมูหวานชวนชิมวันนี้นะคะหมูหวานพามาที่หมู่บ้านสัมมกรนะคะอยู่แถวแถวถนนสุขาภิบาล3นะคะอุ้ยมาเจอตู้ไอติมค่ะร้านนี้เขาชื่อว่าตู้ไอติมนะคะแล้วก็ตอนนี้หมูหวานก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านนะคะซึ่งเป็นนักร้องสาวเสียงดีมากๆนะคะหมูหวานเป็นแฟนคลับเขาด้วยนะคะชื่อพี่ก้อยสรัญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ก้อยคะ ทำไมถึงเป็นตู้ไอติมล่ะคะ
เราขายไอติมอะค่ะ <laughs> เห็นบอกว่าเป็นแหละ
<laughs> ชัดไหม
ก็ร้านมันเล็กไง ใช่ไหมคะหมูหวานเข้ามาเล็กไหมล่ะ
ตอนนี้
เล็กไหมล่ะ
โอ้โหกว้างมากเลย <laughs> แทบจะหมุนตัวลำบากไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ ก็คือมีไอศครีมแล้วก็อยู่ในห้องที่ดูเหมือนเป็นตู้กระจกอย่างเงี้ย
นะคะ
แต่ว่า
ค่ะ
เข้ามาแล้วรับรองว่าอบอุ่น
นะคะอบอุ่นจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ
เหงื่อแตกเลยค่ะ
ปาด
<laughs> เอางี้ละกันนะคะตอนนี้พี่ก้อยเลิกร้องเพลงแล้วเหรอคะถึงได้มาหันเอาดีทางนี้
ยังค่ะ เสียงสูงนิดนึงค่ะ ก็ยังร้องเพลงอยู่ แต่ว่าอันนี้เป็น
ค่ะ
งานอดิเรกที่เราชอบทานอยู่แล้ว เราก็เลยชอบทำ
ชอบทำไอติมหรือว่าชอบทำขนม
ไอติมอ่ะชอบทาน แต่ชอบทำขนม แต่มีคนเขาทำไอติม คนทำไอติมอยู่นู้น
อ๋อก็เป็นหุ้นส่วนของพี่ก้อยนั่นเองนะคะ
เป็นผู้จัดการค่ะ
เป็นทั้งหุ้นส่วนผู้จัดการนะคะแบ่งกันคนละครึ่งล้านไปเลย
อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้ความจริงแล้วพี่ก้อยเนี่ยชอบทำขนมมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่แล้ว ตั้งแต่เรียนอยู่ที่ อเมริกาอะไรอย่างนี้ก็คือเปิดตำรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นแม่บ้าน สมองไวเปิดตำราทำผิดทำถูกทำจนแบบ คิดว่าเราชอบแบบเนี้ย คือจริงๆของฝรั่งอาจจะหวานไปนิดนึง หรือไม่ก็เค็มไปหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ทำเฉพาะที่เราชอบด้วยนะ เพราะฉะนั้นร้านนี้จะมีขนมที่เราคิดว่าโอ๊ยทานนี่ทานแล้วไม่อ้วนไม่อ้วนฉันชอบ ก็เลยแบบชอบรสชาติแบบนี้ชอบนี้ปรับจนมันแบบ
อ๋อ
happy แล้วอะ ค่ะ ก็จะเป็น ขนมที่ร้านนี้แต่จริงๆเราขายไอศครีมเป็นหลัก
อืม อือฮึ
แต่ความที่เราก็ชอบทานขนมด้วยแล้วก็มีแฟนๆบอกว่าชอบขนมของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มาประดับประดากันแล้วก็ทานเข้ากันเข้ากันอะไร
อืมแล้วขนมที่เสิร์ฟในร้านตู้ไอติมเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
ก็มีบราวนี่ค่ะบราวนี่นี่คือเป็นอย่างแรกที่ทำ
อือฮึ ค่ะ
ว่าชอบทานมากเป็นคนชอบทานช็อกโกแลตแบบเข้มๆดำๆชอบไหม
อือฮึ อืมชอบค่ะ
นะคะ
dark choc เลยนะคะ
ค่ะแล้ว
ขมๆเลยไม่หวาน
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่า
อืม
บราวนี่ของเราจะเป็นแบบ ใช้น้ำมันรำข้าวเราไม่ใช้เนยเราก็จะทานได้มากหน่อยทานแล้วก็จะแบบอะไรอย่างนี้หน่อยอะไรอย่างนี้
อือฮึ อืม อืม ก็จะ slimming แบบนี้นะคะไม่ต้อง
อะไรอย่างนี้ค่ะ
burn อะไรมากก็หุ่นดีเลย
ถูกค่ะแล้วก็ใช้ ช็อกโกแลตเป็นของดัตช์
อื
นะคะใช้ช็อกโกแลตดัตช์แล้วก็ใช้แป้งจากอเมริกา
ม อืมฮึเรียกได้ว่า import มาทางนั้นเลยนะคะ
ใช่
แต่ว่าคนทำนี่ก็ import มาด้วยนะคะ
มาจากไหนเหรอฮะ
ก็มาจากอเมริกาไงคะ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ออกจะหมวยขนาดนี้
<laughs> เอาก็ตัวเองบอกว่าไปตอนไปอยู่อเมริกาไงแหมรับมุกหน่อย
อ๋อไปเรียนไปเรียนไปเรียนครับ
<laughs> อ่ะนอกจากบราวนี่แล้วยังมีอะไรอีกคะที่น่าสนใจ
รู้สึกจะเป็น เขาเรียกว่า triple banana
อื
triple ก็คือ 3
ม ของโปรดหมูหวานนะ triple banana เนี่ย
ใช่ชอบกล้วยปะคะ
ชอบมาก
ก็คือเราจะใช้ปกติมันจะเป็นเค้กกล้วยหอมใช่ไหมคะนี่ไม่ใช่มันจะเป็นกล้วยไข่
ค่ะ อือฮึ
มากกว่ากล้วยหอมก็คือเป็นส่วนผสมแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงมันก็จะหอมมากแล้วก็ไม่ใช้แต่งสีกลิ่นอะไรเลย
อืม อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกล้วยก็คือกล้วยอบแห้งๆหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่เข้าไปในเนื้อ
อืม อ่าฮะ
เวลากัดเข้าไปมันก็จะมีแบบ3กล้วย
โอ้โหอันที่ขายดีที่สุด
ก็อันนี้ก็แฟนๆก็เรียกร้อง
อืมมีสองอย่างเหรอคะร้านนี้
มีอีกค่ะ
<laughs> มีอะไรอีกคะ
ชอบทานกาแฟไหมคะ
ชอบมากค่ะ
ค่ะกาแฟที่นี่ก็จะแบบว่า ปกติคนที่ทานกาแฟจะไม่ชอบทานขนมเท่าที่ก้อยทราบนะคะแต่ว่าคนที่ทานกาแฟจะทานขนมอันนี้เพราะว่ามันกาแฟกาแฟอย่างเงี้ย
อืม หืม อืม อืมอืมมันจะขมมากเลยเหรอคะ
เขาชื่อว่า rich rich coffee มันไม่ขมแต่มันหอม
อืมค่ะ อือฮึเป็นกาแฟที่ import มาจากที่ไหนคะ
ค่ะก็ใช้เราใช้ของ import หมดทั้งไอติมทั้งขนมแต่ว่าที่สำคัญคือตัว
ค่ะ
rich coffee นี่เป็น มีส่วนผสมเป็น sour cream
อือฮึ
ซึ่งเวลาเราชงกาแฟแล้วเราใส่ครีมเข้มข้นมันก็จะหอมค่ะ
อ
ค่ะก็จะเป็นสูตรที่ข้างในจะมีลูกเกดเล็กๆ
ืม อือฮึ
คือตัดออกมาแล้วมันจะมีเนื้อที่เป็นไส้ที่เป็นกาแฟเข้มข้นอยู่เป็นวนๆอยู่ข้างในคล้ายๆ marble อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมอืมค่ะเพราะว่าปกติหมูหวานเนี่ยเป็นคนชอบดื่มกาแฟแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นทำมาจาก
ค่ะ
คุกกี้รสกาแฟเค้กกาแฟเงี้ยจะไม่ทาน
ใช่ใช่หลายคนเป็นอย่างนั้นว่าเป็นคอกาแฟแท้ๆ
อืม ใช่
อ่ะอันนี้ต้องลองชิม
ค่ะรับรองว่าถูกใจใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะถ้า มีเวลาแล้วก็ไม่ได้ติดร้องเพลงอะไรมากนะคะจะทำเขาเรียกว่า lemon butter ก็คือเค้ก butter เนี่ยนะคะแต่ว่าเราใช้เนยที่มัน
อือฮึ
ดีดีมันก็จะอร่อย
อือฮึอือฮึ
แล้วเราก็จะฝานเรียกว่าอะไรอ่ะขูดผิวมะนาวลงไปในเนื้อมัน
อืม อือฮึ
ก็จะหอมมะนาว
อืมอืม
เสร็จแล้วข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบเคลือบด้วย น้ำเชื่อมมะนาวสดกับน้ำตาลไปเคี่ยวแล้วมาทา
อ่าฮะ อืม
มันจะต้องเตี้ยๆนะคะถ้าหนาๆมันก็ไม่อร่อยนะคะเพราะว่าหน้ามันอร่อยใช่ไหมคะมันก็จะทาเตี้ยๆอันอยู่ตรงนี้
ค่ะ อ่าฮะ อื ม แล้วก็มีไอติมใช่ไหมที่เป็นแนวอิตาเลียนเลย มีอะไรอร่อยบ้างคะไอติม
ไอติมอิตาเลียนเนี่ยมันทานแล้วมันก็ไม่อ้วนอีกนะแนะนำหมูหวานเหมาะกับ
อือฮึ ค่ะ
คนสวยๆอย่างหนูมาก
จะบอกว่าอ้วนใช่ไหมเห็นทำท่าอย่างนี้เนี่ย <laughs> นะคะ
ไม่ใช่ โอเค ไอติมมันจะแบบว่าไขมันต่ำมากปกติเนี่ย
อืม ค่ะ
30%
ค่ะ
แต่ของเรา 4-6
อ่าฮะ
แล้วก็วัตถุดิบก็เรียกว่า import แล้วก็ใหม่สดถ้าเป็นหน้ามะม่วงที่บ้านอ่ะใช้มะม่วงที่สวน
อ่าฮะ อืมอืม
ที่บ้านเอามาทำไอติม
มะม่วงอะไรอะคะ
มะม่วงน้ำดอกไม้มหาชนก
โอ้โห
มี2ชนิด ค่ะแต่ตอนนี้เราก็ใช้วัตถุดิบแบบว่าผลไม้แล้วก็ผลไม้จริงหมด
อือฮึ อือฮึ
นะคะแล้วก็ไม่แต่งสีแต่งกลิ่นอะไร ค่ะ
อืมแล้วมีไอติมอะไรอีกบ้างที่พี่ก้อยอยากแนะนำอีกสักอย่างหนึ่ง
ที่คนแบบมาแล้วก็คือเราเคย ทำไปแล้วก็รู้สึกคนตื่นเต้นคือมันป๊อปคอร์น
อือฮึ
มันคือชื่อว่าไอติมป๊อปคอร์นคาราเมล
โอ้โห
ก็คือมันมีป๊อปคอร์นอยู่ด้วยก็จะเป็นไปได้หรือเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องชิม
อ่า อ่านะคะถ้าสมมติว่าอยากจะมาชิมตู้ไอติมของพี่ก้อยเนี่ยมาไงคะเนี่ย
ก็ สุขาภิบาล3ตรงมาเรื่อยๆซอยถ้ามาจากในเมืองนะคะ
อ่าฮะ อือฮึ
ซอย110
อืม
พอเจอซอย110แล้วก็เลี้ยวเข้ามา
อ่าฮะ
มันก็จะผ่าน ดึง ดึงดึง 3 ดึง
ผ่านเขาเรียกว่าผ่านป้อมรปภก่อนเข้ามาอืมอือฮึ
ก่อนนั่นคือดึงนั่นคือกระเด้งที่ 1 ลูกระนาดที่1 ผ่าน3ลูกระนาดค่ะแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
ร้านอยู่ขวามือเป็นห้องกระจกแล้วมีป้ายอย่างเงี้ยค่ะเขียนว่าตู้ไอติมสีส้ม
อืม เห็นชัดเจนเลยนะคะ ตู้ไอติมนะคะ มีทั้งไอติมและขนมอร่อยๆ แล้วก็มีอัลบั้มของคุณก้อยสรัญญาเนี่ยค่ะ วางขายด้วยนะคะอืม
ขอบคุณมากค่ะที่พูดถึง <laughs> เพราะว่ายังเป็นนักร้องอยู่ค่ะก็ยังทำอัลบั้มอยู่ค่ะ
<laughs> นะคะร้านนี้เปิดทุกวันหรือเปล่าคะ
ค่ะ เปิดจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ 11:30 ถึง 2 ทุ่มวันอาทิตย์หยุดนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ วันอาทิตย์เขาจะไปโบสถ์อะค่ะ เขาหยุดใช่ไหม
เอ้ยทำไมรู้อ่ะ
รู้สิ แหม หมูหวานผู้อย่างรู้ฟ้าดินนะคะ เอาละค่ะถ้าสมมติว่ามาไม่ถูกเนี่ย จะโทรมาถามได้ที่เบอร์ไหนดีล่ะคะ
081 ค่ะ 915 0085
เอาละค่ะ วันนี้หมูหวานขอบคุณพี่ก้อยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะชนแก้วชนแก้วชนแก้ว
ชนแก้วค่ะ และขณะนี้นะคะหมูหวานก็อยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่าน ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของบ้านนะคะ คุณดาบแล้วก็คุณเอิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเรายังจำกันได้นะคะ คุณเอิญเนี่ยนะคะณัชชานะคะ
ชื่อเดิมจิรวรรณใช่ค่ะ
เสียงใสๆนะคะ กับอัลบั้มที่ชื่อว่าเอิญ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มีอะไรนะกิมมิกเป็น
แมลงปอ
แมลงปอตัวน้อยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพลงร้องว่าไงนะ
เพลงที่เปิดตัวก็จะมีเพลงเร็วเพลงหนึ่งเพลงช้าเพลงหนึ่งคืออาอาอายกับเก็บเอาไว้ ใช่
อานี่ยังไงคะ
อาอาอย่าเลยเอาเก็บเอาไว้ก็เลย <laughs> ก็เนี่ยเก็บรักเก็บเอาไว้ ไม่เป็นไรเธอไม่รัก ไม่เป็นไร ฉันให้เธอ ประมาณนี้
ยังใส่ปิ๊งอยู่เลยอ่ะ
ยังเป๊ะไหมพี่ยังเป๊ะเนาะ
น่าจะออกอัลบั้มอีกเนี่ยทำไมไม่ออกฮือ
โอ้ ไม่มีคนทำให้ค่ะ
ไม่จริงหรอก ตัวเองอ่ะไม่ทำเอง คิดถึงหรือเปล่า
คิดถึงค่ะ คิดถึงทั้งแฟนเพลงแล้วก็คิดถึงการร้องเพลงด้วย ค่ะ
แต่ก็จำใจต้องออกจากหน้าที่หนึ่งไปสู่อีกหน้าที่หนึ่ง
ใช่ค่ะจริงๆ
นะคะ
ตอนนั้นที่ออกมาคือเน้นเรื่องเรียน
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ก็พอเรียนจบแล้วก็ไม่กลับไปอ่ะ
เรียนจบแล้วก็เหมือนแบบโชคชะตาฟ้าลิขิตว่าให้เรียนแบบต่อ เพราะว่าตอนนั้นคือจบตรีปั๊บเนี่ยก็คือว่า เพื่อนชวนไปสอบเรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อือฮึ
ค่ะก็เลยแบบลองไปสอบดูเพราะอยากจะรู้แนวข้อสอบว่าข้อสอบของปริญญาโทเนี่ยจะประมาณไหน ใช่ไหม
อยากรู้แนวข้อสอบ
อยากรู้แนวข้อสอบเพราะคิดว่าแบบไม่น่าจะได้เพราะว่าเราไม่ได้ไปติวไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้ว
อ่าฮะ
พอไปสอบแล้วพอได้ปั๊บก็เลยต้องตัดสินใจว่าจะกลับเข้าไปทำงานตรงนั้นหรือว่าจะเรียนเพราะว่าที่ธรรมศาสตร์ค่อนข้างจะ strict เรื่องเวลาเรียน พอสมควรก็เลยทำคู่กันไม่ได้ ค่ะ
ก็เลยต้องเรียนให้มันดันด้นจบ
บรรลุก่อน <laughs> ให้บรรลุก่อน
บรรลุไปเลยเรียนมาด้านไหนนะ
ด้านตอนตรีเนี่ยด้านบริหารธุรกิจระหว่างประเทศค่ะแล้วก็โทเนี่ยด้าน
อือฮึ
การตลาด
แล้วก็ออกมาทำการตลาดเลยทีเดียว
ใช่ตอนนี้ก็มาช่วยงานที่โรงแรมเอเชียค่ะ
อ่าฮะที่โรงแรมเอเชียนี่เป็นเจ้าของโรงแรมบริหารเองหมดเลยทำ PR เองหมดเลย
ค่ะก็ดูแลด้านแบบ PR กับ Marketing เป็นหลัก
อือฮึ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
สนุกสนาน
สนุกสนานดีค่ะ
ก็มาในมาดของนักธุรกิจสาวไปเลย
<laughs> ใช่แล้วประมาณนั้น
ค่ะแล้ววันนี้ควงคู่มากับผู้ชายของหล่อนนะคะ
ใช่ครับ
ผู้ชายของเรา
<laughs> คุณรับนะคะ
ผู้ชายของเรา
ถามเขาหรือยังว่าเขาใช่หรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ได้ยังไงจะหนีไปไหนได้ คุณดวงฤทธิ์คะดิฉันมีความรู้สึกว่าทำไมนามสกุลของคุณยาวจังคะ
ครับก็ ผมเป็นคนที่ว่าเรียกว่าไงครับไม่ทำให้ใครเสียใจนะฮะ
นี่
เพราะว่านามสกุลหนึ่งเนี่ยก็เป็นนามสกุลของคุณแม่อีกนามสกุลหนึ่งเป็นนามสกุลของคุณพ่อ
อือฮึ อืม
ครับผม
นามสกุลของคุณแม่คือ
เบญจาธิกุลครับ
นามสกุลของคุณพ่อ
ชัยรุ่งเรืองครับ
รวมแล้วเป็น
รู้แล้วหรือยังเขาว่าเขาเป็นลูกใคร
นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็รวมความรักเลยนะครับทั้งเบญจาธิกุลทั้งชัยรุ่งเรือง
อ่าฮะ อือหือน่ารักที่สุด
นะครับเพราะว่าคุณพ่อก็ใช้ชัยรุ่งเรืองคุณแม่ก็ใช้เบญจาธิกุลครับผม
อืมนะเราก็เอาสองอันมารวมกันเป็นของเรานะคะ
ครับผม
หนึ่งโบกี้เลยทีเดียว
ครับผม
ใช่
<laughs> นะคะแล้วเอิญล่ะคะจะใช้นามสกุลอะไร
เตชะรุวิจิตร
เอาเหรองั้นก็เดี๋ยวลูกออกมาก็สามเลยใช่ไหม
ยังไม่ขนาด
ต่อโบกี้กันเข้าไปอะไรอย่างนี้นะคะแล้วในส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณดับทำงานเกี่ยวกับด้านบริหารโรงเรียนอะไร
ค่ะ
ก็คือผมจะเป็นรองอธิการบดีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับแล้วก็ผมรับราชการการเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อือฮึ
ผมจบปริญญาโททางด้านบริหารการศึกษานะครับแล้วก็ปริญญาเอกเกือบจบ
อ่าฮะ อือฮึ
กำลังเรียนอยู่
<laughs> กำลังคิดว่าปีหน้าจบแน่นอนนะครับทางด้านื
อ ม
รัฐประศาสนศาสตร์
ที่ไหนคะ
ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
อืมนะมหาวิทยาลัยนี้ได้ข่าวว่าดีนี่ใช่ไหม
ใช่
หลายคนเลยที่มีชื่อเสียงก็เรียนปริญญาเอกกันที่นี่
ใช่
ใช่ครับผมแสดงว่าพี่รู้จริง
อย่างเช่นอาต้อย รู้จริง
แสดงว่าพี่รู้จริง
นะทำการบ้าน
ครับผม
ทำการบ้านมาดี
ครับผมก็คือ
<laughs> นะ
เราพาทั้งเรียกว่าผู้บริหารระดับสูงของประเทศใน ด้านการเมืองด้านราชการด้านธุรกิจเนี่ย
อือฮึ
นะครับมารวมกับน้องๆนักศึกษาที่กำลังจะจบไป
อือฮึ
เป็นกำลังสำคัญของประเทศมาเจอกัน นะครับที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรี
อืม แล้วเจอกันนานหรือยังอะคะ
จริงๆพี่ดาว
ก็เกือบเกือบปีนะ
ใช่ค่ะ
เกือบเกือบปีหนึ่งแล้วครับ
ค่ะจากการสังสรรค์
ครับ
จากการ
รับประทาน
ผม
รับประทานอาหาร
ก็เนียนๆไปไงครับ
เนียนๆไป
ครับเพราะว่าด้วยความโชคดีที่บ้านอยู่ใกล้กันด้วย
ใช่โชคดีมาก
อ้าวบ้านเอิญอยู่ไหนคะ
บ้านเอิญอยู่พุทธมณฑลสายสองค่ะ
อ่า
ผมอยู่สายสองครึ่ง
อ๋อ
สายสองครึ่ง
ระหว่างทาง
แล้ว
ครับผมประมาณห้าไม่เกิน5
อ๋ออย่างนี้
นาทีถึง
อย่างนี้ครั้งแรกเนี่ยจะต้องสังสรรค์ใช่ไหมเสร็จแล้วเอาบ้านไปทางเดียวกันอย่างนี้ป่ะ
ครับก็ต้องเนียนๆไปพี่เอ้าบ้านอยู่แถวไหนล่ะอะไรเงี้ย
<laughs> นะ
ไว้วันไหนนัดไปทานข้าวแถว
ครับผมครับผม
อ่
บ้าน
เออเอ้ยเราแบบเจอคนฝั่งธนด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยเนียนๆไป
า อืมดีใจดีใจ
พอคุยไปคุยมาพี่ดับก็จะแบบแนะนำว่าตรงนี้เคยไปยังแถวบ้านตรงนี้เคยไปหรือยังอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ
อืม ก็คือร้านอาหาร
ร้านอาหารเพราะว่าพี่ดับชอบทานแล้วก็ชอบทำด้วย
ต่างๆนานา อือฮึแล้วปกติแล้วเอิญชอบทานอาหารประเภทไหนคะ
ค่ะ จริงๆชอบทานอาหารไทยค่ะชอบทานอาหารเน้นรสจัด
อือฮึ
ก็เลยแบบเหมือนอาหารไทยนี่จัดว่า
จัดว่าอะไรคะ จัดว่า
จัดว่าอะไรดี
อร่อยแต่ว่าอร่อยครับแต่ว่าอร่อย
เอ้ ยเป็น <laughs> อุตส่าห์เปิดทางให้แล้วนะ
ก็ใช่ไหม
จัดว่าอร่อยโอเคโอเคนะคะชอบอาหารไทยรสจัด
แต่เออ ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าให้เลือกจะคิดถึงเมนูไหนก่อน
ส้มตำ
อื จริง
<laughs> ส้มตำทำอร่อยม
ได้ข่าวว่าบ้านนี้ทำอร่อยด้วยนี่
ใช่ครับแม่บ้านทำอร่อยมากครับ
ากๆไม่ว่าทำอร่อยมาก
ของแท้ครับ
ของแท้
จากสารคามของแท้
import มาจากสารคามเลยทีเดียวแล้วเมนูถนัดที่ใครๆมาก็ต้องเรียกร้องให้คุณดับเนี่ยโชว์เนี่ยคืออะไรคะ
สารคาม เออส่วนจะเป็นพวกมันบดครับ
อือหือ
พวกมันบดเพื่อสามารถแบบแพ็คกลับบ้านไปได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
เหรอ
ใช่ทำอร่อยทำอร่อย
ทำสำหรับแพ็คกลับบ้านไปด้วยเหรอแล้ววันนี้พี่หมูหวานจะได้สักแพ็คไหมคะ
ครับ วันนี้นะครับน้องเอิญสั่งให้ทำสลัดตามสั่งครับ
เอาเหรอ
เพื่อให้เข้ากับเกี๊ยว
เลยอดเลยอดแพ็คมันบดเลย
สุขภาพ ใช
ใช่เพื่อ
วันนี้จะ
่
สุขภาพ
ทำสลัด
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่
ตามสั่ง
ใช่
ใช่ครับ
ทำไมถึงตามสั่งคะ
เพราะว่าพี่
ก็แล้วแต่น้องเอิญสั่งว่าจะให้ใส่อะไร
น้องเอิญจะสั่งไม่เหมือนกันทุกครั้งเลยเหรอคะ
คือใส่ได้หมดทุกอย่าง เหมือนไหมไม่ค่อยเหมือนครับไม่ค่อยเหมือน
ไม่ค่อยเหมือนก็อย่างที่บอกอารมณ์ศิลปินค่ะ
อือ
อารมณ์
วันนี้อยาก
หือติดค่ะ
ศิลปิน
กิน
ติด
พี่อารมณ์ศิลปิน
น้ำใสนะคะน้ำข้นนะคะ
อะไรอย่างนี้ครับ
อือหือ วันนี้ใส่แฮมวันนี้ใส่ไส้กรอกวันนี้ไม่เอาวันนี้ใส่กุ้ง
เบคอนอะไรอย่างนี้ใช
อ๋ออะไรอย่างเงี้ย
่
แล้ววันนี้จะใส่อะไรอ่ะ
วันนี้ใส่อะไรดีพี่ทับเรา
ใส่แฮมครับแฮมกับไส้กรอกเนาะแฮมกับไส้กรอกชี่ส
กับไส้กรอกชีสใช ของโปรดของโปรดของเราสองคนค่ะ
อือหือต้องมีของโปรดร่วมกัน
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหลือ
อืม แต่ดีคือเรื่องทานเนี่ยโปรดร่วมกันก็ทานด้วยกันแต่ว่าถ้าอย่างบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นกุ้ง
<laughs> นะคะ อืม
อะไรเงี้ยค่ะ จะไม่แย่งกันคือเอิญทานเนื้อพี่ดับทานหัว
อืม
นี่สิ่งใฝ่ฝันของผมเลยครับเวลาไปทานกุ้งแม่น้ำหรืออย่างนี้ด้วยกันครับโอ้โหเรา
อืม
อืม
ไปกันได้ดีมากเลย
อืมลงตัวค่ะ
ลงตัวครับลงตัว
ลงตัว
แล้ววันนี้จะโชว์ฝีมือบ้างเปล่าปล่อยกินแรงให้เขาคนเดียว
ครับ
แน่นอนสิคะเราก็แบบว่าชอบกุ้งเราก็ต้องทำอะไรที่แบบเกี่ยวกับกุ้งแล้วก็แบบ
ไม่ได้นะ
เขาชอบทานแบบว่า ของทอดอะไรเงี้ยพี่ดาก็ทานชอบทานเหมือนกันทานชอบทานเล่นแบบคุยไปทำอะไรไปแล้วก็หยิบจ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 ิบ
อือฮึ แล้วมันคืออะไรล่ะคะของ
เกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งไง
เกี๊ยวกุ้ง homemade
อือหือทำไงอะเกี๊ยวกุ้ง
by เนี่ยค่ะ
homemade
ก็คือว่าเป็นก็สับก็คือกุ้งกับหมูผสมกันแล้วทีนี้เราต้องเทคนิคก็คือจะอยู่ตรงกับการคลุกนิดนึงให้แบบให้เนื้อหมูไม่ร่วนมากให้เขาแบบว่าเวลาทานแล้วมันจะเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทอดก็แบบกรอบนอกนุ่มใน
อืมใช้เนื้อหมูส่วนไหนคะ
ใช้หมูจริงๆชอบสันคอค่ะ
อืม
เพราะว่า
จะนุ่ม
ใช่มันจะนุ่มแล้วจะติดมันนิดๆอะไรเงี้ยถ้าสันในก็แบบรักษาสุขภาพแล้วแต่ช่วงถ้าน้ำหนักขึ้นกันก็พี่ดาไปทานสันในแล้วกัน
อื ม อื ม
<laughs> สันคออย่าพึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ่านะคะก็เอามาคลุกเคล้าแล้วก็ปรุงรสยิ่งพูดพี่หมูหวานก็ยิ่งหิวนะคะ หิวจัดมากเลยค่ะตอนนี้นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันเลยดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะ
ในช่วงหมูหวานชวนคุกค่ะ COOK คุกนะคะ ไปกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาแนะนำส่วนผสมของสลัดเราในวันนี้ดีกว่านะคะพี่ดาบสำหรับผักเนี่ยเราก็เลือกมาเฉพาะที่เราชอบรับประทานกันนะคะ
ครับผม
จริงๆแล้วก็คือแล้วแต่เลยว่าใครชอบทานอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมี เป็น red cos มี red oak มีอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีกะหล่ำปลีม่วงนะคะ อันนี้ชอบทานเพราะว่าวิตามินสูงมาก แล้วก็เป็นแครอท นะคะ แครอทแล้วก็เป็นพริกหยวก พริกหยวกค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าจะเป็นแฮมแล้วก็ไส้กรอกชีสนะคะ ซึ่งเป็นท็อปปิ้งที่เราเลือกมาในวันนี้เนื่องจากว่าชอบทานกันอยู่แล้ว ส่วนน้ำสลัดเนี่ยอย่างที่แจ้งไปก็คือว่าเป็น homemade by พี่ดาบเลยนะคะ พี่ดาบก็จะแนะนำส่วนผสมที่จะมาทำน้ำสลัดค่ะ
ครับผมสำหรับส่วนผสมที่จะทำน้ำสลัดนะครับก็จะเป็นง่ายๆเลยนะครับก็จะมี น้ำมันมะกอกนะครับแล้วก็เป็น น้ำส้มสายชูจากไวน์องุ่นกระเทียมน้ำตาลครับผมก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆแล้วก็รักษาสุขภาพ
ใช่แล้วค่ะ
ครับเราจะเริ่มจากเมนูสลัดก่อนนะครับ สลัดนี้เราจะทานกันแบบ สวยๆหล่อๆหน่อยนะครับจะเป็น ทุกอย่างก็จะเพื่อสุขภาพนะครับผม ครับสำหรับนี่คือน้ำสลัดนะครับที่เราได้ทำกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ถึงหน้าตาจะไม่ดีแต่อร่อยนะครับ แล้วก็ เพื่อสุขภาพด้วยนะครับ
เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเกี๊ยวกุ้ง homemade ของเอิญนะคะเป็นไงน่าทานไหมคะพี่ดาว
น่าทานครับ
สีเหลืองอร่ามเลยนะคะใช่แล้วของพี่ดาวเป็นอะไรเอ่ย
ครับผมสำหรับของผมก็เป็นสลัดตามสั่งครับ
เข้าครัวกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแป๊บเดียวได้มา2เมนูเนี่ย
ใช่แล้วค่ะแบบว่า full course เลยอันนี้แบบว่าทานเล่นแต่ว่าหนักหน่อย
น้องเกี๊ยวพี่สลัดอะไรอย่างนี้น่ารักจริงๆเลยนะคะ พี่หมูหวานรู้สึกว่าเป็นบุญปากจริงเลย
จริงเปล่าคะ
ปกติสองคนนี้คิวไม่ค่อยว่างเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ ว่างไม่ตรงกันหรือเปล่า
ว่างไม่ตรงกันนะคะก็ไม่ตรงกับพี่ไม่ได้ไม่ตรงกันเองไม่ใช่แหมอะไรจะอย่างนั้นนะคะขอบคุณทั้งสองคนมากนะคะที่วันนี้เสียสละเวลานะคะมาทำอาหารที่น่าสนใจให้กับพี่หมูหวานนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมไหมคะ
ของเอิญนะคะก็คงจะเป็นเรื่องของที่ทำงานอยู่นะคะก็คือว่าที่โรงแรมเอเชียก็ถ้ามีอะไรก็คือคิดถึงโรงแรมเอเชียนะคะถ้ามาพักที่มีทั้งที่กรุงเทพพัทยาชะอำแล้วก็ที่แอร์พอร์ตดอนเมืองด้วยค่ะมีสาขาเลยค่ะ ส่วนของพี่ดาบใครคิดถึงเรื่องของการเรียนฝากให้ดีกว่าก็ไปมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเลยฝากเพิ่มเติมด้วย
ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้พี่หมูหวานต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะสำหรับหวานหมูบายหมูหวานเนี่ยนะคะอาทิตย์หน้าจะพาไปพูดคุยกับใครสนุกสนานหรือไม่นะคะหรือว่าจะไปชิมอะไรที่อร่อยๆมีเมนูอะไรที่น่าสนใจนะคะฝากติดตามชมกันด้วยค่ะสำหรับตอนนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะหิวเหลือเกินนะคะลงมือรับประทานกันเลยดีกว่านะคะ